สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวโครงการพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นครับ สำหรับความเป็นมาของโครงการพุทธมณฑลอีสานสืบเนื่องจากคณะรัฐมนตรีได้มีมติในวันที่ 20 เมษายน 2547 เห็นชอบให้มีการจัดตั้งสถานที่พุทธศาสนาที่มีลักษณะเดียวกับพุทธมณฑลในส่วนภูมิภาคให้เผยแพร่มากยิ่งขึ้นประกอบกับมีมติ มหาเถรสมาคม เมื่อวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2548 เห็นชอบให้มีโครงการจัดสร้างพุทธมณฑลจังหวัดเป็นโครงการร่วมเฉลิมฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี ในปีพุทธศักราช 2549 ดังนั้นในจังหวัดขอนแก่นครับพร้อม กับคณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่นจึงได้มีแนวคิด จัดสร้างพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นเพื่อเป็นการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลและร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษา โดยพุทธมณฑลที่จะจัดสร้างขึ้นนั้นเป็นสถานที่สำคัญพุทธศาสนา ที่มีลักษณะเดียวกับพุทธมณฑลในจังหวัดนครปฐม เป็นสถานที่ประชุมอบรมสัมมนาและปฏิบัติธรรมของประชาชน พระภิกษุสงฆ์หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคม และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ขนาดใหญ่ซึ่งจะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่น และการพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดขอนแก่น ในฐานะจังหวัดศูนย์กลางของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนกลาง สำหรับการดำเนินการโครงการจัดสร้างวัตถุประสงค์ของพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่น ประกอบไปด้วยวัตถุประสงค์ 4 ประการหลัก 1. ก็คือร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษา 2. เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสำคัญของจังหวัดขอนแก่นและเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน 3. เป็นส่วนรวม ในการประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและ 4 นะครับเป็นศูนย์กลางการศึกษาและเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนา ตลอดจนสถานที่ฝึกอบรมปฏิบัติธรรม สถานที่ก่อสร้างครับจังหวัดขอนแก่นได้หาสถานที่จัดสร้างพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่น บนที่ดินสาธารณประโยชน์หนองอีเลิงซึ่งมีพื้นที่ทั้งสิ้น 1,174 ไร่โดยประมาณ อยู่ในพื้นที่เขตพื้นที่ของตำบลศิลาและตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ในส่วนของพื้นที่ก่อสร้างโครงการ ได้ดำเนินการขออนุมัติจากกระทรวงมหาดไทยสาธารณประโยชน์ของหนองอีเลิง และใช้ประโยชน์เพื่อการก่อสร้างในโครงการนี้จำนวน 644 ไร่ โดยมีระยะเวลาดำเนินการก่อสร้างทั้งหมด 5 ปีครับ ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2554 จนถึง 2558 ใช้วงเงินทั้งสิ้นประมาณ 262.5 ล้านบาท สำหรับพระประธานของพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นเป็นพระพุทธรูปหล่อสำริดปางลีลา โดยมีต้นแบบในลักษณะเดียวกันกับพระพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม โดยพระประธานพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นจะมีความสูง 20.9 เมตรจากฐานบัวถึงยอดพระเกศ อันสื่อถึงวาระการเฉลิมฉลองเนื่องในวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงสิริพระชนมายุครบ 84 พรรษาครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานการท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่นเบอร์โทรศัพท์ครับ 043 227 714-5 ครับสำหรับพุทธมณฑลอีสานเปิดให้บริการทุกวัน ปิดเวลา 19 นาฬิกา โดยการเข้าไปท่องเที่ยวนะครับจะไม่มีค่าใช้จ่ายในการ ผ่านประตูใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ เรียนเชิญเพื่อนๆที่ อยากจะมาเที่ยวพุทธมณฑลอีสานนะครับก็สามารถที่จะเดินทางมาชมความงามของพุทธมณฑลอีสานได้ทุกวันครับ ซึ่งทางเข้าพุทธมณฑลอีสานของจังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่ติดกับทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นกาฬสินธุ์อุดร ถ้ามาจากอุดรหรือน้ำพองจะมองเห็นพระ ยืนองค์ใหญ่นะครับเด่นชัดมากแต่ถ้ามาจากจังหวัดกาฬสินธุ์จะอยู่ทางขวามือนะครับถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่น กาฬสินธุ์ครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปของเป็นเอกเรื่องเที่ยวครับก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้พวกเราได้ด้วยการกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเป็นเอกเรื่องเที่ยว และทางเป็นเอกเรื่องเที่ยวขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปจากเป็นเอกเรื่องเที่ยวด้วยดีตลอดมาครับ สำหรับคลิปนี้ เราลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ